อ้าว เออบัดนี้ยกสอง ต่อรองกันเข้ามา เออยกแรกนั่นไหวหาพ่อก็หาคู่ ยกที่สองพอล่ำกุศลกระเตอกระเติ้นให้ได้ฟอนให้ได้เต้นใส่ เออยากตัวคนเฮาเนี่ยมันมาก็คือกัน หน้าหน้าจิตตังเนาะ แต่ละจิตแต่ละใจเนี่ยมักไปคนละอย่างผู้ละคนมักเตยผู้ละคนมักเดินยาวผู้ละคนมักลำยาวผู้ละคนมักเพลงเนี่ยมันมาก็คือกัน หมอลำก็เลยยาก ยากกับพองน้ำความอยู่ความกินกับพองเหล่าคนเฮานี่กันบ่กินนี่บ่ยากดอกสบายบ่ต้องได้เฮ็ดยากมีจากนั้นเพิ่นจะว่าความยากความลำบากนี่มันอยู่นำคน ก็เลยว่ามักบ่คือกันเพิ่นว่ามักหยังก็บ่ทอมักค่า หนาหยังก็บ่ทอหนากิเลสเหตุหยังก็บ่ทอเหตุขาคนตายบายหยังก็บ่ทอบายนมพะดาบ่ใหญ่ บายนมนี่ดีเด้อ เออบำรุงดี เออบ่เข้าใบฉี่ได้บ่ได้ล้างมือยากเพิ่นจะว่าใบหยังก็บ่ทอใบนมพะนาวาคมหยังก็บ่ทอคมมีดคมดาบหาบหยังก็บ่ทอหาบสางซาแมวแล้วหยังก็บ่ทอแล้วตรงแล้วน้ำยามหยังก็บ่ทอยามลักเล่นเมียเขาว่าซั่นเพิ่นว่าเว้าหยังก็บ่ทอเว้าเรื่องบุญเรื่องบาปหยาบอีหยังกะบ่ทอหยาบกิเลสตัณหาละหยังกะบ่ทอละเพศเฉดหยังกะบ่ทอเฉดแดนแลนหยังกะบ่ทอแลนขายแลนค้าบ้าหยังกะบ่ทอบ้ากามน้ำหยังบ่ทอน้ำพระเจ้าเงาอีหยังกะบ่ทอเงาพระโคเพิ่นว่าไว้นี่จังว่ามักหยังกะบ่ทอมักค่า ยากนำความอยู่ความกินเพื่อไปกินต้องเคี่ยวเรียนต้องคิดพิษต้องแก่หิวนอนต้องหาวอยู่ไปเดือกจะหูว่ากลางคืนยาวคุยกันโดนจังรู้จักกันดีภรรยางามแพ้สามีมุกสาวาที่แพ้ตนเองนักเล่นชอบทำลายสุลุยโซลายแพ้สับคนบนนับปอถืออันนี้คือคำสอนยาเดือดร้อนเด้อไผ่ จองบน ลำไหล นอเอา ไว้ โอละนอ พี่น้องเฮา เจ้าไทย อาลานี่เนาะพอนอนับเจ้าองค์พุทโธเจ้ากะกวางเงารถลวงขึ้นสู่ปราสาทกวางนิพพานผลหลวงมาตามที่ตัวของข้าได้นับปานท่านเห็นเป็นเวลานมนานได้ผ่านมาหลายเมืองจังได้ว่าสุภพัสดุปีลำจำนวนเริ่มของเก่าพระผู้มีพระเจ้าได้หันหน้าหลวงนี้นับแต่พุนหอพี่จำนวนเฉียดจุดหมายสองพันห้าปีไปได้หลวงมาถึงพี่กำหนดปีเฮาเอิญเนินการนานหลวงพุทธศักราชหลวงตามาหน่อยบ่ลายนับแต่เข้าเพิ่นใหญ่เข้าสู่พระนิพพานวันอังคารวันเพ็ญเดือนหกได้ล่วงกันขันใหญ่หันอภัยพันเข้าพระนิพพานเสียนางศาสนายุการนับจำเดิมแต่พ้นถึงพี่ต่อมาท่านกำหนดล่วงหน้ายังโยบาท่านจบมีหาพันปีครบกะส่วนเดิมกล่าวไว้ยังอยู่ไกลเหลือลำคำมวลเศษส่วนพระตะวาคำมวลสักกะลาดล่วงแล้วมาจึงของบอนกลาง สองพันห้าร้อยหกสิบหกล่วงแล้วเป็นส่วนปัจจุบันในสมัยเดือนกุมภาได้ล่วงมาถึงพี่ตรงกะวันดีเจ้าไปสักทายาพอวันอาทิตย์นอมือนี่เป็นวันเต่าแต่งบุญนับจำเดิมแต่ผุนกะทันต่อกันมาเป็นเวลาวันดีละร้องงานของท่านเมื่อนี้ไปงานเจ้าสัทธาผู้ฉลาดเพราะภาษามัดจากกระบุญของทรงนั้นคนเดี่ยวใส่ลือลำภาษาชาติยินชินยินดีอะไรก็สอนแทนบอกว่าโตไทยเสือไทยแค่จักรสาดอกความเด่นลงความเด่นละว่าไรใจตันต้องงานต้องงานได้เพราะบวชปตลอกโลกลาเล่นเป็นลาสลารำดันเมนจะมาโนเมนตะกะแปงลากะสังหาทางดัดจึงก็ไปเทจึงจึงจะได้เช็ดต่อสัพพสงไว้ส่วนเดียความรับประสงค์ส่วนนี้ของเจ้าภาพในงานกับโครงการกองบุญเมียตรงกับวันนี้ลงมาติเห็นพร้อมยืนยงสารภาพสักรอพบจะจะฟังเรื่องต่อไปต่อจากเมียท่านเจ้าภาพก็จะได้หาเครื่องมั่งนั้นเพื่อให้สมกับโจทย์จะตะโคงบุญในมโหรีตีปะตะพมถึงกับพิเศษที่ละฟ้าก็ของถึงแห่งถึงคุณก็เงินลืมจะกรันเนกหลังนับเมื่อลาสรับจบงานบุญสกันในฉันสรังของเจ้าเบิ้ลไปตลอดถึงคือปะละปะลบก็ปะเสแก่แข่งขันจนละปะหมอลำนั้นเอาแต่แต่อย่างเด็ดเด็ดสำเร็จในการเรียนกระทั่งทั้งสิ้นและจะเดินย้อนกระสยาของคนสาเพื่อนหามาเมืองในฉลองให้ใส่งานจ้างยี่หมอหนึ่งแล้วจะได้ซื้อสวงนักกับพันเพียงบัวได้รวมเงินลงนี้ขึ้นเวทีบนต่อโชว์หูตาพวกเจ้าภาพทราบหรือยังน้อพี่น้องหรือเดี๋ยวนี้ว่าจัง ได้ เป็นไดน้อง พ่อปู่แม่ย่าแม่ป้าพ่อลุงน้าบ่าวน้าสาวอาวอาเอ้ยลูกลูกหลานหลาน นึกว่าเจ้าจ้างได้หมอลำเอกมาเฮ็ดไจ้างหมอลำนาจ้างด้วยความเต็มใจพวกศรัทธาเริ่มไม่พี่น้องเอ้ยอย่าเสียใจไปด้วยการลำที่เต็มตำนึกว่าแจกหมอลำบ่มีทั้งทันต่อสงวนไว้ทางกันอีกอย่างหนึ่งขอโทษไว้บอนบันบางบอนก่อนฉัน เป็นความขันความเจ็บอย่าสะถือเอาไว้ให้ตั้งใจเสียว่าเวลาลำทำท่าถือไปทำลำอาราก่อนตาโลกปลูกยุ้ยช่วยไว้ยาสูนคุณอยู่ทางกำพุนเพลือเด่นเปลี่ยนจอมยอมว่าคุณลำดีเฉียดแขนทางนั้นลำประจันลำสู่เรือโตไทยไงคนคนแค่ลำมาโดนหลังกระชินคักแล้วการเรื่องแข่งขันส่วนว่าเจ้าภาพนั้นได้จ้างหนึ่งคือฉันสองกับคุณดารานะแต่โกลำนั้นหนึ่งผักกะไรคนกับประธานไทยได้มาลำความในเงินมันจะสะท้อนกันใส่กันปะเจ้าเจ้าทุกปานเขาจะชลาการพร้อมหลักการมาชนมาระวังห้ามเพื่อนดีในตามีจิตตะประสบกษาลำแข่งสัตว์จ้างมาเพื่อนตาขาดพุทธให้ดูไก่แก่กลำมาเอาลำน้ำเงินนี่ขาดตาเด้อคุณหมุนละกระเทิงเวทีแข่งกับพระเจ้าตาผู้ได้ดีนี่นะสัตว์ตาได้ยอมคือแต่ก็ละกระวัฒนะจากมาแล้วครับให้ทันไหนต่างนาตะมวนกันกาติกสังกินในกำลังละมาเด็ดไปลี่ลำมาประพันธ์มาพอสังเวียนผู้สติทุกประเภทเสียแม่ใส่แน่คุ้มกัน โอ้ย เพชรตำบักฮวงบ่ทันได้เศร้าอยู่ เอาก้อนท้องอยู่แพมแพมอยู่ เอ้ยมันเมื่อยบ่ละนอนตื่นนอนตื่นคำ เหงาเอาเหงาเอาจนมาเนียนอิงติงมานี่แม่ อันนั้นเพชรโดดนกกระดอกกระแทจะสะเด็ด เอา มือนี้ได้สร้างน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้รองรับดับขันไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า เออคืออีพ่อบุญตา เออคุณแม่ใจญาติผู้ใหญ่ของผู้ข้า เออมือนี้ได้มาล่ำสลองให้ เอาบุญน้ำอีพ่อ เอาบุญน้ำอีแม่เซินพวกญาติพี่น้องได้มาพร้อมกะพำกัน เมื่อนี้นั่นได้สร้างก่อกองบุญ สาลทุนสินทรัพย์ออกท่านนอนกาวังอนากตาผลเด้อผลบุญชาบไม่ เสือตำหลักฐานะไม่เจตนาเนี่ยแนวมโนน้อมกะว่าท่านแสดงว่า พวกท่านบำรุงศาสนาพุทธอีกประการที่สองเพื่อทำบุญอุทิศฝากแม่ธรณีเจ้าเอาผลบุญไปให้พวกเราตายพ่ายแพ้จิตตังเววิเสวิสกิจกิจวิเศษยอมจะหวนละลึกโลพระคุณท่านผู้ลวงไปปุพเพจิตเตจิตเบื้องแรกโล่มละลึกขึ้นได้จักสิทุกข์หรือสุขเอิ้นว่าผีกับคนบ่อยเห็นกันได้ กายกับไฟ เผาร้อน ท่านกวางฝนก้อนฝุ่น อีพ่อบุญตาเอ้ยคุณเมียใจเอ้ยจักวิญญาณพ่อกับเมียว่าปุ่นสิไปข้างมาอยู่ใส่ เมื่อนี้ลูกหลานญาติพี่น้องชาวบ้านหนองบัวนาคก็ได้สร้างก่อกองบุญและตั้งใจให้ทำทานให้ผู้ตายไปแล้วเชิญมาเด้อขอเชิญดวงวิญญาณแก้วผู้ไล่ละลดลวงเลี่ยนลอยในโลกกว้างไว้ฝ่าวให้ตาวมา ให้มาเด้อมาฟังลูกฟังหลานเจ้าลำเด้อพ่อกับแม่ ให้มากินข้าวน้ำโภชนะอาหารลูกหลานอยู่ทั้งพี่ได้ทำบุญทำทานส่งกุศลไปหาเจ้าได้หาปูปลาข้าวอาหารเลี้ยงแขกเยินพี่เอิญพวกญาติพี่น้องมาพร้อมมาพำกันนะอุทิศส่วนกุศลส่วนนี้นั่นนำส่งกลับไปหา อีเมียใจเอ้ย เจ้าน่ะตายไปแล้ว บ่เห็นโต บ่เห็นหน้า บ่เห็นหัวบ่เห็นตาสีเหลียวไว้ตั้งแต่เสือโอ้ ยคือสิไกลออกหน้ามาคือป่าห่างแผ่นดินแท่น้องชีวิตจบครบสิ้นสิ้นพบประสบสุขสาธุเด้อ อันตรายภัยทุกข์กายามีเข้ามาต้อง ไปอยู่ในเมืองทองคอยมีสุขล้นมากกว่าอยู่เมืองกอง โลกใต้เด้อละทาน อีพ่อบุญตาเอ้ยคุณแม่ใจเอ้ยศาสตร์นี่มีเด้อทอนี่เด้อที่น่าจังหวมกันบุญกุศลส่วนที่ลูกหลานญาติพี่น้องชาวบ้านหนองบัวนาคเพิ่นได้ทำมือนี่นั่นไปน้ำซอยบรรเทาทุกข์ สาธุเด้อให้ดวงวิญญาณมีความสุขสามประการให้ซื่นบานวิญญาณเจ้าองค์งา นางสุวรรณหลานเจ้า มาขอทวงมาขอเอา เอาบุญเด้อ ไปกุ้มเลี้ยง จากเสียงลำของเฮียม เสินดวงวิญญาณมารับบุญ เมื่อนี้ วันนี้ยาสานา มืออื่นเศร้าเด้อพ่อใหญ่บุญตาเอ้ยคุณแม่ใจเอ้ย เอ้ย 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 นา เอออันนี้แม่นเว้าเป็นเกียรติให้แก่ผู้ตาย และก็ให้กำลังใจเจ้าภาพ และญาติพี่น้องลูกหลานเออผู้สร้างน้ำทำบุญตั้งใจอุทิศส่วนกุศลในมือนี้เริ่มตั้งแต่มือเสาได้แจกจ่ายยายของได้สิเป็นการถวายทานเออนำกระดูกไปอัฐิ บอกไว้เราตัวมีใจ อีแม่เจ้าจะสะเฝ้าไปเฝ้ามาเด้อก็บอกว่ายาดาบ่ฟังดอก อย่าสะเฒ่าเด้อเฒ่าแล้วอย่าสะตายเด้อก็บอกไว้บ่ฟังแม่ใหญ่สุวรรณเด้ออย่าเฒ่าเด้อก็บอกว่าฟังได้ยายนี่ก็ได้ อืม บอกกับว่ายาดาก็บ่ฟังเด้คันมาบ้านน้องบ่นางยามใดนี่แม่ใหญ่ เจ้าคือบ่เฒ่าจักเชียพะนะ เออมาย่ำใดกับพ่อว่าอยู่คือเก่าเนาะเจ้าคือบ่เฒ่าพะนะ คันบ่เฒ่าชุบเอิ้นกูมีแง่หยังว่าซั่น <laughs> ข่อยหยอกหลานข่อย <laughs> เออเขา มันก็สร้างหมอมันถอนเนาะคนเฮานี่เปรียบเทียบตัวอีพอเปรียบใส่คือจังน้ำเททอดดินทรายเลยซึมหายกะบ่ยังนอเหลือคางเปรียบใส่คือโคขากลางส้มซุ่มหยาดกุศลเอ้ยหยาดเอาหนังให้เหี่ยว หยาดเอาหน้าให้ยุ่มให้เหี่ยว หยาดเอาผมให้ขาวหยาดเอาหูให้หนวก หยาดเมื่อส่วนสุเนี่ยละน้ำแข็งน้ำขาปวดแข้งปวดขาเปรียบใส่คือโคขา กลางส้นซุ่มหยาบล้างเชือคือจังน้ำหมอกหน่อยยังข้างว่ายอดตอง ล้างเจือคือเฮาขามหัวสะพานพ่อเข่งเจ้าเคยข้ามสะพานโค้งจะเจียบ่เนาะ ลังแต่คือเฮาข้ามหัวสะพานพ่อเข่งไปหอดกลางแล้วนับแต่มือสิคอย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 บ่ต้อยขึ้นหน้าดังอาเตียลางดอกคนเอ้ย เอ้ยเอ้ย นา นี่มันเป็นอย่างสั่นคอยไปเรื่อย เออเท่าน้ำแข็งน้ำขาน้ำเขียวน้ำฟันไปส ล่ะเนาะแม่นบ่นะ เฒ่ามาแล้วมันก็ยากเด้อบัดทีนี้ยากยงอย่างนี้มาลุงตุงตังมันมาโฮมมีพอปู อีมาลุงตุงตังมันมาโฮมมีแม่ยายากน้ำแข็งน้ำขาน้ำเจ็บหัวปวดท้องเล่นเศร้า ว่าเราโอ้ยโอ้ยเพิ่นเด้ เออบาสิลูกขึ้นมาสันเอาดากเงื่องเผือเวอขึ้นสักคนเอามือคมเปลี่ยนจังลุกได้บ่แม่นบ่ เออมันเลยยากยากน้ำโมเกาข้าขา ยากหยุ่งอย่างอีมาลุ่งตุงตังมันมอมีแม่ยาอันนี้ก็ยากยากน้ำสังขาร เออง่ายก็หลายอยู่ดอก ทุกข์ก็มีสุขก็มีเว้าเรื่องความสุขบัดนี้ว่าอยากเฒ่ากุศลเอ้ย เป็นอย่างจะว่าอยากเฒ่าที่มันมีความสุขก็เลยว่าอยากเฒ่าเอออยากอยู่ไปอีกโดนๆสะเดสุขหนึ่ง สุขพอมีเข่าใส่เราอึ้งตึงไว้ถ้ากิน สุขมีขี้ดินไว้ถ้าแจกลูกแจกเต้าไว้ถ้าอยู่สุขพอมีคู่นอนน้ำนี่ก็สุขหนึ่ง สุขพอมีขึ้นมีคำไว้เต็มถงเต็มไทยนี่ก็สุขหนึ่ง สุขพอมีเฮียนหลังใหญ่ๆมุงกระเบียงมุงกระดานนี่ก็สุขหนึ่งสุขพอมีลูกหลานไหลไหล มานั่งเฝ้า ไปเข็มพ่อเด้อ สนุกกากวยห่างไงข้างนออ่านหมู่สนุกมีนอคู่ซ้อนโอ้ยนอนไกล อิ่มบ่เป็นนอคนเอ้ย โอ้ยโอ้ยนอ เอ้ยนา ไว้ละยากนั่นไปกินลูกไร เอ้ยมือใดกับโตลงน้ำมือว่านี่จะไปโตลงน้ำอยู่กิโลศูนย์ มือนี้มาโตอยู่นี่ อีกมืออื่นมือพอบุญจันทร์จะว่าสิพาไปโตวัดใดโตมาบอกวางแรงนี่ เอาละฮะนี่ละจะตั้งคนฟังดอกมีละประโยชน์มีอันนั้นจะประเทิงคนเดินโทษเหตุผลกติกาคนมาจากตำรากับประการคนเดินมาประโยชน์แย้งแย้งตัดจะจีคำพี่คนเฮาก็เราจะมีภาวะการสมสั่งจะเสีย วางแผนแผนก้าวเลี้ยงนั่นเด้อละบอกนมสาวสู่วันขอเราต่อไปก่อนข่อยตังเขาหมอลำงูจังโตใหญ่ว่า เป่าเวินก่อนเป็นสุปโยคก่อนฟังใดนอกหรือในมีดอกน้องเดาเข้าป่าว่าอย่างเด่นตันกับประกันใดไรเมียโลกหรือทำเก่าแก่แผลแถบเข้ามาโคดเป็นสามัญวัจนะเลี้ยงบ่ประตูมาจริงสระยังใส่แส่ใส่ใส่หน่อยไงฉันละก็กราบกะไรหาเกินขากับประ เจ้าแต่งถึงเราทุกคนเด้อพวกเจ้าก็น้อยใหญ่ม้วนมีดคิดเบิ่งการเวลาคำมันไหลลงพ้นไปสามสิบเพื่อประเดิมเดือนผันไปสิบสองเดือนเลี้ยงได้ไปเอินวันปีโลกหมุนเวียนจังสิตะพวกไอ้องสามนึกวันเดือนปีกินหิวเขาตายหลายมืออีกแขนมือฉันเขาได้ละเฮาสั่งกอพี่คือปอปลูกไว้ไรได้กะบอเคินเงินกับงานถูกแล้วของมันเกิดกับกันงานคือจิตซ้ำกันให้มันเดามาสสามพ้นพุทธจุลพ้นเด็กเห็นเราจะฟังไม่ไม่ขอนมุกพลลงพอกระเพงสางนางกา เฮ้ยบ่ร้องเพลงกับบ่ฟ้อนซอยดอกสูฮะ นางว่าหยองแย่ๆอยู่ ถ้าฟ้อนใส่ตะเพลงอย่างเดียววันนี้แหม่ เท่าพันนี้มันสิร้องได้บ่ล่ะเนี่ยเพลงเนี่ยกูจะบ่คือบ่ได้ฟังเพลงจักเทื่อ เอาหันนี่เราก็นอกจากนั้นสร้างให้หน้าสวนทั้งบนเจียหนเพื่อละแฟแฟงแกนเต่านักรีมันเขาป้าหูบางแกนปีละสามสี่ร้อยจังได้ใส่ช้างเป้าเพื่อนเพื่อเพิ่นสั่งโลนะกะยันคางต้องโดนผาโดนด่าทาลงจิตหวยรวยแท่นปะโลสั่งทางนากาวาตะคนทุกมีสมคนฉี่ขานขานเดินเลียงมาบัดคนรวยแม่ป้าเพิ่นชอบแต่คนขยันผู้บุกบันการงานอาบเมียกินตั้งน้ำความสุขตามมาจะประพังแต่ห่อน้อยเราไปเฮ็ดจังเจ้าภารกินจังข่อยเฮ็ดจังข่อยภารกินจังเจ้าบาลาเว้าแต่ใดบัดคนรวยเพื่อกระไรกินแสบนอนหลับสร้างลงไปเด้องานให้นาตากาดอนหัวนาไทยไว้ในก็สิได้หวานขายเด้อได้แสนได้ล้านพันแล้วก็แม่นเฮาอาแจกลูกแจกกับอาเพียแห้งบุกยาหยันเห็นความทุกข์ว่าตะไผทำได้เป็นปะไดเงินสร้างงานเดินเงินเรียนในชมพูโลกจะผู้ใดสร้างหางนี้สงสารวัดหน่วยนี่มีอยู่ของทิพย์แต่ว่าคนเฮาหาศพกับท่านพอ โอ้ยย่อยน้ำยางจะได้ขี้มูกกัน เอาอีหยังมาอีกกันล่ะ เอากินลงไป เบิ้งดากว่าสันเนียนไปว่าละทางเอาโลด ฟอนใส่มาลังมาสันนมฟัดตะเละตะเละ ด้วยแทนนะว่าเราสั่งทางอากาว่าแต่พวกทุกแน่สมาคนที่ข้างทางเดินลางมาบัดคนรวยแม่ป้าเพิ่นชอบแต่ก็ขยันผู้บุกบันการงานอาเกียกินตั้งน้ำความสุขตามมาจะบ่บังแผ่หอน้อยละพะเฮ็ดจังเจ้าภารกินจังข่อยเฮ็ดจังข่อยภารกินจังเจ้าละละเว้าแต่ใดบัดคนรวยเพิ่นได้กินแสบนอนหลับสั่งลงไปเด้องานให้นาตากาดอนหัวนาไทยไว้ในก็สิได้วานค้าเด้อได้แสนได้ จะผู้ใดสร้างหางนี้สงสารวัดหน่วยนี่มีอยู่ของทิพย์แต่ว่าคนเฮา หาศอกกับท่านบ่ดูปันใดก็คือกันพอผลงานตัวน้อยเฮียดังไผหลักก็ย่อยคือเสียรังกันเอว่าอะไรใดเนี่ยผสมส่วนกาเพศคนละก็เลยนินทาว่าเฮาคนพานบอกไปหลายมันหลายและสร้างเรื่องปากไก่ดูเขินงานเพื่อกะเมาอาการงานสร้างบ่ทันอีตัวใดแหงบังบันใดตาไม่ไปขูดบันใดล้นเดือปะคนละคนป่านหนองแบให้ฟ้าทั้งแก่แนมดูตัวอย่างพวกนี้เพิ่นสะแสวงในเพื่อเจ โอ้ย เกิดสัตว์ใดไก่เป็นหมอลำนี่เถอะ เอาไม่เห็นเป็นตาเสียบเถอะบัดเนี่ย จังไดสิมากินน้ำมาเดียวกันไล่เฮียน้ำทนวะ โอ้ย เอาหันนี่เด็กมาพ่อป่านนี่เด็กไล่จากงานามาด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 าเจ้านำนำเจ้านำแม่ตะกำเด็ดเถาน้ำเจ้านำแม่ตะกำเด็ดเถาโอ้ยส้มทางบุญเป็นจังได มันก็ยังบางออกบางออกแต่ยับเอามาใกล้ๆเนี่ยก็เห็นหน้ากัน มาเด้อ เอาละฮะนี่กูสนเลยการทางลำบัดนี่ก็มีอยู่หลายตอนการทางลำบัดนี่มีอยู่หลายตอนก่อนนั้นเดก็มีหลายก่อนชาทั้งวังไปก็จะได้ทั้งจ่อล้อลงปึงเมลำนั่นเด็กก็นั่นนานั่นนาลำนั่นเด้อละว่าสั่งเทียมเมว่าสลับโยกสกละว่าสั่งแจงห่างแจงห่างกะลังว่าสั่งก็แจงนางงว่านั่นเด้อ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 แต่ลงได้ตะกลาให้ถงมาเลยพระได้เล่าเนี่ยเราแต่เราเห็นเยอะแม่เต็ดลงไปเด้อละแม่นบาดเปียบเราจ่อยย่อยพ่อลำยังลำส่งลำแก้วลำสวยลำสวยลำสวยสวยแจกตาลำได้จังได้บลำไม่ลำสาลำกาตอบเฮียนี้นั่นเด็กนั่นนานั่นนานี้นั่นเด็กบลำอะไรรถกะลำท่าแข็งเสียงมีลำเพ่งลำแต่กะไทยเริ่มเริ่มเมืองลำเมืองเหนือภาคใต้ไปไทยเบิงบาดดำมีลำมวนลำเหนือลำเวนเมืองท่าลำเพชรมาของกะเฮ็ดกะเล่าไปส่งเสียง เอาเมื่อกวางกูจะมานั่งรับอูดปูดอยู่แต่ละมัน เอาจังน้อยนั่นละ โต้ลมหนาวเนี่ย เอาตำบักฮวงถือปากบ่นอบาดนี่มีตำ มือหยุมเราตาเบิ้งพี่บัดนี้ เอาหันนี่นี่ลำมุนสั่นเดยเตลงมาตะบอกลำเบียบเบียบลำสั่งลงว่าลำนั่นเด้อก็เลือไฟเย็นตาเดินเดิน เดินเดินเดินลำเดินตะว่าว่าไปเคยแค่เห็นยังตะกะมินพันละว่าลองเดือไรบ่ลำนั่นเด้อก็ลันนาลันนาลำนั่นเด้อว่าสั่งแขนขอขอลองเด้อว่าให้หน่อยหักบอกลำเสียงลงเสียงเจละห้องยินหอนลำบากกาเตนกกะแตหน่อยไตคอนบาดตอนฟ้อนนั่งหันเล่ไล่กลางป่าดอกกะบาเดินตะละแวงหัวตื่นเสียงลำไปเบิดปีเจละกันว่าคุณมีมีอยู่สามสิบตองมาร่างว่าไปแล้วจะได้วันนี้สักจะได้แห้วสมลำนั่นเด้อกันนานานาลำ เอาตาบาลามาเลยลงบาดว่าลุกเอาตอนลงปกติปกติกะลงเสียงเจละคนยิงอาสานะตาจันเดือปกะลำพอทองมุ้ยนี่ลำสวยไม่ลำโกโคตรโหแก่ตื่นลำเสียงตาจะขึ้นพออาสาวเท่าเหี่ยวจันนี้เอาลันน้องสำนีลูกแม่หมอแค่อันเงีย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 นน้ำหนักมาเพื่อน้ำคนสาวหมอลำมาสักไว้แขนเดี๋ยวก็ยังไก่ยังเดินตามมา นั่นนาไปตามทางโยกไว้ห้อยไว้ไหนเขาจังละมาเดือดตื่นตะบะลงเป้าลงดินลงดินลงดินลงดีลงตีไปหนาป้าหนุ่มตะกอสองลำทองหัวน้องดังยาวลงพันเจ้าเจ้าสิสาวดอกทางดี ขอบคุณเด้อล่ะเด้อ สีอมสมเฮ็ดกับเขาวกระเสีย เออเอาเงินมาให้แม่ใหญ่เดี๋ยวใบโบมแล้วเนี่ย เออกันกันกันใบใดบ่ทันโบมเดี๋ยวมันสีเขียวเขียว กันใบใดโบมแล้วว่าสีแดงแดงอุ้ยทุย <laughs> ขอบคุณเด้อ เงินทองนี้เป็นของหายาก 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 มีแล้วเอาไปฝากและบริจาคทำบุญ เก็บเอาไว้อย่าให้มันสูญเอาไว้เป็นทุนข้างหน้าจะกินน้องเอ๋ย มีเงินจะใช้พื้นเดียวจะยากเงินหมดจะลำบากก็มีแต่คนเขาหมื่น มีเงินมากมีแต่คนสรรเสริญอำนาจของเงินมีมากยิ่งกว่าสิ่งใด เงินทองนี้ใครใครก็อยากได้ไปซื้อแหวนกำไลละสายสร้อยห้อยคอ เหลี่ยมผู้ฟ้าจังงามจริงน้องทั้งหูทั้งคอนั้นมีแต่ทองของดี สุขเกนำนาจท่านเป็นพระเจ้าไม่ว่าหนุ่มหรือสาวก็อยากได้ตามแต่เงิน เอาไว้ใช้จ่ายอย่าเหมือนขาดเขินมีความสุขเหลือเกินก็ของเงินตัวเดียวเงินทองนี่ก็มีหลายแต่ก็มันละกันผู้ใดขี้ขาดละเงินท่านก็บ่มีทุกข์เมื่อมีอาศัยแต่เงินตาก็ราชการชาวนาก็ดังเดียวกันนั่น รางวัลที่ท่านได้มอบให้ รางวัลที่ท่านได้มอบให้เป็นเพราะสินน้ำใจก็ของท่านผู้เมตตา ขอให้ท่านจงสมปรารถนา ขอให้ท่านจงสมปรารถนาด้วยอำนาจเงินตาละขอให้ท่านจงเจริญเงินทองมีให้มีหลายกว่าแต่เก่าเดือยามเมื่อแลงเมื่อเศร้าให้ไหลเข้าสู่ทางทุกข์ สิ่งอันหมอลำกล่าวไว้พอได้ตาวอนสุขีโซ ดีทุกคนเลย